นี่มือใครวะ
บอสชักครับบอสชัก
บอสชักกูให้ผมยาแล้วปล่อยตาย
เอ้าหัวเรือ
เย้โดดเรือ
กูจะไม่เอ้ยกูเว้นไว้มึงคนหนึงก็ได้นะเฮียชากูจะไม่ด่ามึง กูสงสารมึงว่ะ กูจะไม่ด่ามึงเว้ยเฮียกูจะไม่ด่ามึง
ลูกเรือกูไปนอนไปแล้วไอ้เหี้ย
จากชักนมกลายเป็นชักดิ้นชักงอซะแล้วอ่ะมาวันเดียวก็ชักดิ้นชักงอเหมือนเหี้ยเซฮายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งดักเลยไอ้สัตว์ แขนจัดไอ้เหี้ย
แต่มึงโดนเพื่อนกูด่ากูไม่รู้นะกูโดนมึงโดนเพื่อนกูด่าไม่รู้นะเฮียชัก เกิดมาด่ามันนะมึงไอ้เฮียหูแตกอ่ะ เฮียไม่ไหวว่ะ ไอ้โจโจกไอ้โจกไอ้โจกมาร้องเพลงชักดิ้นชักงอยมันฟังดิไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียบอสเนี่ย
เป็นอะไรของมึงวะไอ้ชักฮะไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรของมึงวะ ฮะ ถามมึงดิเวลาแบบมึงจะพูดเท่ๆแล้วมึงก็เอาเท่ไม่ได้แล้วมึงก็ไปทางตลกอ่ะมึงก็เอาชวนชื่นกูป่ะเอาวะ
อ่ะอย่างเงี้ยไอ้โจกกูจะพูดอย่างงี้มันเหมือนตลกที่หาทางลงไม่ได้อ่ะ
เออเอาวะเอาวะเข้าคอติจุกปลุกมาหากูว่าเอาวะเดี๋ยวกูสอนเอาวะได้หา
แจ็คจุกบุกมาจับอะไรเงี้ย
เอาวะ เอาวะเวลามึงพูดแบบเอาเท่แล้วพอมึงลงเท่แล้วมึงก็ไปหาเอาหา อะ ไอ้เหี้ยชักดิ้นชักงอแต่พอแทงกูได้ปั๊บก็เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะทำเหี้ยอะไรกูได้เนี่ยไอ้ละเสียงเล่าแต่กูอีก เอ้กูใจละลายว่างั้นจะให้กูใจละลายทำไมต้องกูต้องแบบอุ้ยพี่ชักใจละลายนะครับอย่าทำอย่างนี้เลยใจหนูละลายกับพี่ชักแล้ว เอ๊ะ ไอ้เหี้ย ไปมึงอะนอนชักดิ้นชักงอต่อมึง
เออดีว่ะกูนอนตายมีคนเล่นตลกให้กูดูเออดีว่ะสุดยอดว่ะ
มันชักดิ้นชักงออยู่นะครับ
อันนี้ไอ้ชักเหรอ
โว้ยไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ไปเนี่ยไอ้สัตว์
เร็วเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ไปเนี่ยไอ้สัตว์
อ่ะเร็วเร็วกูเต้นเร็วไอ้ชักเร็ว
ไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วย
ไอ้เหี้ย
เอาไงกันดีละครับเธอไม่ประทับหัวใจไม่รู้จะทำไงต่อไอเราไม่รู้ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงกันมึงเองไอ้เหี้ยชัก เลย
ขอขอศพได้ไหมครับ
ใจมันชักดิ้นชักงอเดี๋ยวกูเปิดให้ฟัง ไอ้จุกร้อยมันฟังดิเพลงนี้ร้อยมันฟังดิ
อะไรขึ้นมาเธอเพิ่งตลกเธอเธอตลอดแต่เธอได้ถึงดามชาใจโอ้ยใจไม่ไหว
เออ หมอไอ้เหี้ยมึงเอากูออกไปทีเฮ้ย มันเอากูต่อแน่เลย ขอให้ฮอไวกับพวกมันเถอะไอ้เหี้ยมันจะมาหลบกู กลัวจังเลยนะ